โอเคนะครับแม่มันตัดเป็น part เป็น part เลย ทีนี้ผมก็ไม่ต้องตัดเป็น part เป็น part ให้มันแม่งมันตัดให้แล้วผมก็เล่น เป็นไอตัวเฮียนี่อย่างเดียวนะครับผมก็ ต่อจากเมื่อกี้เลยนะครับไม่ได้เป็นเฮียอะไร ก็ต้องถอยหลังเลยครับโอ้ยเฮียปวดหัวชิบหายเนี่ยแหละจุดอ่อนของตัวนี้ เป็นอย่างนี้มันสามารถไปไหนก็ได้แต่ผมต้องวิ่งวิ่งเอ้ยมึงวิ่งเร็วๆหน่อยดิ รู้จักคำว่าวิ่งไหม เฮ้ยจ๊บโอ้โหไปดูฟันทั้งนั้นกูวิ่งไปหน้า กัตตรัตตากัตตรัตตาสู้สู้ ตัวทำเฮียอะไรมึง เอ้ย ไปคุกคอยมันทำไมไม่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 คุกไม่คุกไม่คุกไอ้น้อง โอเค เจอกับท่านี้ไปไหมน้องเจอ สิทธิ์พี่น้อง เจอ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  เศร้าเศร้า ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมันยิงมาแล้วไม่ต้องห่วงแล้วไม่ต้องห่วง ฟันเข้าเด็กแม่งกูเมื่อกี้คนดีคนดีต้องฟันเข้าเด็ก ชาร์จชาร์จไม่ได้ ชาร์จเขา ชาร์จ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 โอเคครับชาร์จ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 อ้าวเหี้ยค้างเลยเอาไม่ค้างไม่ค้าง ชาร์จต่อชาร์จต่อ เพราะว่าครั้งนี้น่าจะจบแล้วนะครับ ไม่พูดอย่างนั้นเทอมสุดท้ายในแวนการ์ด พอแล้วมึงกูปล่อยตั้งนานแล้วมึงจะบังคับให้กูกวนทำไม กูเกรงใจสัก เหี้ย เช็ดไปเลย วันนี้มันแค่เปลี่ยนร่างเฉยๆอาจจะกูตกใจหมดไอ้สัสไอ้เหี้ยไปเลย พากูละเหลิงละเริงงมงใช่ไหม ไอ้ชิ มึงอย่ามาเหือไม้กับกู ไอ้สัส ไอ้คิดจะเหือไม้กับกูได้ ไอ้สัส ไอ้สัสไอ้เหี้ยเจอท่าไอ้เหี้ย กว่าจะเหี้ยอะไรเพื่อนบล็อกได้ตลอดผมทำอะไร กว่ามึงจะมาทำไอ้สัสเถอะ อยู่ในไฟได้ไหม